ทักษะออน แฟนคลับ
กับคุณสนยุคส่งไพศาลนะคะเขาไปร่วมงานที่ประเทศจีนค่ะแล้วต้องบอกว่าแฟนคลับชาวจีนนะคะ
ยังไง
ไปร่วมรับตั้งแต่ตี 4ตี 5นะคะ ที่สนามบินค่ะ ก็แฟนคลับชาวจีน 200 คนเลยนะคะเขาไปรับที่สนามบินค่ะ แล้วก็มี meeting ให้ด้วยกับ 2 คนนี้นะคะ ก็มาร่วมงานกันเขาบอกว่าแฟนคลับชาวจีนเนี่ยชอบดาราไทยมากเพราะว่าเข้าถึงตัวง่าย
เพราะ
คือเกาหลีเนี่ยจะหลายขั้นตอนนะคะกว่าจะแบบเข้าถึงตัว แต่ว่าคนไทยนี่เห็นไหมใกล้ชิดจะถ่ายรูปจะเซ็นลายเซ็นอะไรได้หมดเลย
โอ้ยถ้าเป็นโคเรียเนี่ยไม่มีทางใกล้ขนาดนี้
ใช่ก็จะมีการ์ดคอยการเขาก็เลยหลงรักแบบดาราไทยของเราค่ะ
เอาละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีแฟนคลับมารอต้อนรับตั้งแต่ก้าวถึงสนามบินที่เซี่ยงไฮ้เลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกหน้าหวานแอฟทักษอรที่ได้รับเชิญจากมูลนิธิไทยและกระทรวงการต่างประเทศ ไปร่วมเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเซี่ยงไฮ้ครั้งที่ 15 ในฐานะนางเอกสุดฮอตจากละครวนิดา ร่วมกับหนุ่มสนยุค งานนี้ทั้งคู่ยังได้ไปร่วม meet and greet กับแฟนคลับชาวจีนกว่า 200 คน ในบรรยากาศสุดใกล้ชิด ซึ่งเป็นครั้งแรกที่สาวแอฟได้มาพบกับแฟนคลับแดนมังกรค่ะ
รู้สึกประทับใจมากจริงๆค่ะแล้วเซอร์ไพรส์ด้วยไม่คิดว่าเราจะมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของแอฟที่ได้มาพบแฟนคลับที่เมืองจีนค่ะ
นอกจากนี้สาวแอฟยังได้ร่วมเดินพรมแดงร่วมกับซุปตาร์ชาวจีน ในงานเปิดเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเซี่ยงไฮ้และร่วมงานไทยไนท์ที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย พร้อมทั้งถ่ายแบบลงนิตยสารอีซี่นิตยสารชื่อดังของที่นั่นอีกด้วยค่ะ โสภิดาสุขันโทรายงาน